สวัสดีครับวันนี้นะครับเพชรจะมารีวิวตัวเมนู ทูน่ากันนะ ก็ใช้เป็นทูน่ากระป๋องตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ข้อดีของเขาเนี่ยคือจะเป็นทูน่าใน น้ำแร่นะครับ แล้วก็ โปรตีนเนี่ยแน่นมากเลยนะหนึ่งกระป๋องเนี่ยโปรตีนสูงถึง โอ้ 2.5 หน่วยบริโภคนะครับ แสดงว่าอันนี้มัน1หน่วยมัน15 กรัม แสดงว่า โอ้เยอะมากนะ เกิน 30 กรัมนะครับ โปรตีนสูงมากนะครับ ก็ สำหรับใครที่สายอยากต้องการโปรตีนสูงเนี่ยคือแนะนำเลยนะเป็นโปรตีนที่สะดวกเราทำง่ายมากเลยนะ ผมเอามา คั่วนะครับ กับน้ำมันรำข้าวนะ ใครจะทำให้ใช้น้ำมันก็ได้นะครับ นี่น่ากินมากให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่า กรอบอร่อยเบาได้ประโยชน์นะครับของผัดถั่วแขกเนี่ยคือแบบปรุงน้อยๆก็ ดีสุขภาพมากๆเลยครับสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่ากำลังหาเมนูสุขภาพง่ายๆก็แนะนำเป็นทูน่ากระป๋องนะครับพี่ประกาศผมจะปักเอาไว้ให้นะนี่ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ